มาเปิดประเด็นกันค่ะคุณผู้ชม เดือดไฟลุกค่ะ ทยาแฉยับลูกนัทเรียนไม่จบ ขอตังค์พ่อแม่ใช้เป็นวันๆน่าสมเพชแต่งกายล้อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ จากที่เมื่อวานนี้นะคะ ทางกลุ่มทะลุฟ้าได้ประกาศรวมพลม็อบ ยี่สิบสอง สิงหากีฬาสีไล่ล่าทรราช ศึกกีฬาแดงเดือด ประชาชนและทรราช โดยเริ่มเดินขบวนพาเหรดที่สี่แยกคอกวัวไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะโดยในการชุมนุมเมื่อวานนี้นั้นนะคะ ก็ปรากฏภาพของนายธนัทธนากิจอำนวยหรือว่าลูกนัทค่ะ ผู้ได้รับบาดเจ็บจากการร่วมชุมนุมเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา จนดวงตาข้างขวาเนี่ยบอดสนิท ได้เข้าร่วมกิจกรรมของกลุ่มทะลุฟ้า โดยเจ้าตัวนะคะได้แต่งกายใส่สูทสะพายกล้อง ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันออกมาเป็นจำนวนมากค่ะล่าสุดทางด้านลูกนัทก็ได้โพสต์ถึงกรณีเข้าร่วมการชุมนุม และได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงการแต่งกายเข้าร่วมม็อบว่า ความตลกก็คือสรุปตั้งใจไปทำตัวเองตาบอดเพื่อที่จะใส่สูทถือกล้องล้อเลียน คือทำไมการใส่สูทที่เป็นเครื่องแต่งกายปกติ ตามรสนิยมแต่ละคนถือกล้องที่มีไว้ถ่ายรูปถึงเท่ากับล้อเลียน บ้าหรือเปล่า ชอบใส่สูทแล้วอยากจะถ่ายรูปพร้อมกันไม่ได้หรืองั้นคือถ้าต่อไปนี้ประเทศนี้ห้ามคนตาบอดหนึ่งข้างใส่สูทพร้อมถือกล้อง ปัญญาอ่อนกันไปใหญ่ ปล่อยวางบ้างเถอะ ไม่ได้จะล้อเลียนใคร แค่บังเอิญตาบอดหนึ่งข้างแล้วชอบใส่สูท แล้ววันนี้จะถ่ายรูปเลยเอากล้องไป ขี้เกียจมาทะเลาะเป็นศัตรูกับใคร เอาเป็นว่าแล้วแต่จะสบายใจสลิ่มทั้งหลาย แล้วงบประมาณสถาบันกษัตริย์สุดท้ายก็ไม่รู้ได้อภิปรายหรือเปล่าช่วงนี้ประเทศชาติรวยมากมั้ง ถลุงงบกันแบบไม่ต้องตรวจสอบกันเลยทีเดียว ต่อมาค่ะทางด้านของนางทยาทีปสุวรรณ ภรรยานายณัฐพลทีปสุวรรณ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า ใจบอดกว่าตาจะหิวแสงจะไปม็อบจะด่ารัฐบาลจะตาบอด จะทำตัวเป็นฮีโร่ก็เรื่องของมัน ไม่ได้เคยให้ค่าให้ราคากับเด็กที่มีปัญหาอยากเป็นที่ยอมรับเพราะขาดความอบอุ่น และทั้งชีวิตไม่เคยทำอะไรสำเร็จ นอกจากใช้เงินพ่อแม่ไปวันๆ แต่การแต่งคอสเพลย์ใส่สูทถือกล้องตาบอด นี่มันเกินจุดที่คนไทยจะรับได้ ท่านทำให้คนประชาชนชาวไทยมาทั้งชีวิต กลับมาล้อเลียนเล่นตลกกับสิ่งที่คนทั้งประเทศเคารพรักและศรัทธาอย่างนี้ ไม่คิดเลยว่าเด็กที่เกิดมาในแผ่นดินไทยได้รับการศึกษาในระดับหนึ่งถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าเรียนไม่จบจะอยากดัง อยากได้การยอมรับซะจนไร้ซึ่งจิตสำนึกถึงบุญคุณของชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ถึงเพียงนี้ เอาเถอะเรื่องจิตสำนึกความกตัญญูรู้คุณ มันคงสอนกันไม่ได้ ได้แต่แผ่ส่วนกุศลไป สงสารบุพการีที่เลี้ยงลูกมาแล้วเป็นแบบนี้จริงๆ ปลอป้ายถือพาราดอนภาพยังเขียนผิดเลย สงสัยจะเรียนไม่จบจริงๆ และนางทยานะคะก็ยังได้โพสต์ข้อความต่อ ภายหลังจากที่ลูกนัทได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวว่า เต้นเลยออกมาแท้แก้ตัวเป็นพลวัน กล้าทำไม่กล้ารับ นึกว่าแน่ที่แท้ก็อีแอบ ชาวบ้านเรียกโจรกระจอก พอเจอจัดเต็มฟีดเลยถึงกับอึ้ง ไปไม่เป็น ไปเรียนให้จบก่อนดีกว่าไอ้น้องเขียนป้ายภาษาไทยยังไม่ถูก ใส่สูทแต่ไม่มีงานทำ เงินซื้อกล้องก็คงขอพ่อแม่มา ว่าไปแล้วก็น่าสมเพช อย่าลืมทานยาตามจิตแพทย์สั่งด้วยนะ เดี๋ยวอาการกำเริบอีก
ขอฝากสินค้าทิศทางไทยไว้ด้วยนะคะ มีหลากหลายให้ท่านได้เลือกซื้อ นอกจากจะได้สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยแล้ว ยังได้ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนและเกษตรกรอีกด้วยค่ะ